แต่ทีนี้เราไปเริ่มดูอากาศกันก่อนเตือนกันแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ คืออาทิตย์จันทร์อังคารแบบนี้ต้องระวังนะครับในเรื่องของพายุฤดูร้อน ล่าสุดนั้นก็มีประกาศเพิ่มเติมมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเตือนกันต่อครับสำหรับพายุฤดูร้อน สิบสามถึงสิบสี่ นะครับคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ยังคงมีอยู่โดยพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมไปถึงลูกเห็บตกในพื้นที่บริเวณภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
ค่ะเมื่อวานนี้เราเห็นภาพเหตุการณ์พายุฤดูร้อนฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือ
โอ้ ในโลกโซเชียลนะเยอะมากทีเดียวใน
ใช่ค่ะ
Twitter เนี่ยฮะ
อย่างภาพที่เห็นนี่แหละค่ะฝนมันมาพร้อมกับลูกเห็บค่ะเขาบอกว่าตกเนี่ยขาวโพลนเลยส่วนใหญ่ที่เขาลงในโซเชียลค่ะพี่ป๋องจะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดน่านบางส่วนเนี่ยก็คืออยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ดิฉันก็นึกว่าเป็นหิมะแต่ไม่ใช่มันเป็นลูกเห็บนะคะอืม
ครับ อืม ครับอ่ะดูภาพการภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับเป็นลูกเห็บตกที่จังหวัดน่านนะครับเมื่อวานนี้ครับที่พี่น้องชาวน่านถ่ายคลิปลงโซเชียลจำนวนมากภาพที่เห็นนะครับจะเห็นได้ว่าลูกเห็บตกมาพร้อมกับฝนขาวโพลนเหมือนหิมะเลยนะครับโดยผู้ใช้โซเชียลระบุว่ามีลูกเห็บตกหลายพื้นที่ของจังหวัดน่านขอให้ระมัดระวังกันด้วยเช่นเดียวกับเพจที่นี่เมืองน่านรายงานอย่างนี้ครับว่าเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาที่บ้านเปียงซ้อหมู่สี่บ้านสจุกหมู่ที่เจ็ดและบ้านสเกียงหมู่ที่แปดนะครับตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเนี่ยฮะเกิดลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองและลูกเห็บตกเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายครับ
โอ้ลูกใหญ่เลยทีนี้ลูกใหญ่เลยลงอ่ะโอ้
เช่นเดียวกับที่เพจของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ระบุนะคะว่าเมื่อวานนี้ค่ะช่วงสักประมาณ สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมงเย็นเนี่ยแหละค่ะก็มีปรากฏการณ์ลูกเห็บตกเยอะที่สุดในระยะเวลาหลายปีทีเดียวนะคะที่ตำบลขุนน่านอำเภอเมืองเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดน่านแล้วก็ที่อำเภอดอยเต่าของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะนี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมสามารถเข้าไปอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารสถานการณ์ได้ที่เพจ Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ โดยทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็รายงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศโดยรวมในบ้านเราค่ะตอนนี้เนี่ยมันมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วกำลังแผ่ปกคลุมภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะก็ทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และก็อ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนั้นมีกำลังแรงขึ้นค่ะกับมีเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดพาอากาศเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยแล้วก็เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือนะคะในขณะที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศร้อนค่ะก็เลยทำให้เกิดพายุฤดูร้อนมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ จากการปะทะกันของมวลอากาศเย็นแล้วก็มวลอากาศร้อนค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยภาคเหนือทุกจังหวัดยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งจังหวัดนะคะ
มาดูว่าวันนี้มีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องระวังสำหรับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับภาคเหนือคือที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนพะเยาลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับที่เลยหนองคายภาคกลางที่กาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับส่วนภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดขณะที่วันพรุ่งนี้นะครับสิบสี่มีนาคมนั้นที่ต้องระวังเลยคือภาคตะวันออกครับบริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดเขาบอกว่าจันทบุรีเนี่ยตอนนี้ผลไม้กำลังออกเลยนะ
ค่ะ อืมโห
ทุเรียนกำลังเริ่มเป็นลูกเลยเพราะฉะนั้นแล้วเตือนพี่น้องเกษตรกรแล้วกันนะ
ค่ะ
สำหรับ ที่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกโดยเฉพาะจันทบุรีกับตราดพรุ่งนี้พายุฤดูร้อนต้องระวังผลผลิตการเกษตรของท่าน
แอบเป็นห่วงอ่ะคือถ้าเกิดว่าทุเรียนมันกำลังออกดอกแบบนี้ถ้าเกิดไปเจอพายุฤดูร้อนใช่
ฮะ ใช่มันเป็นลูกละเชอรี่มันมันกำลังเป็นลูกที่กำลังเริ่มโตแล้วแต่มันยังไม่โตพอตรงขั้ว้มันอาจจะยังไม่แข็งแรงกลัวไง
อ๋อ อ๋อ โอ ใช่
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไม่มีทุเรียนกันนะ <laughs> ของโปรดเราทั้งสองคนนะเออ
ฮะ อ่าก็เตือนเอาไว้อันนี้คือกรองแก้วเขาเตือนฝากมาเตือนด้วยผู้ประกาศของเราที่มีสวนทุเรียนอยู่ที่จันทบุรีตอนนี้โอ้โหกำลังหุ้มกันใหญ่เลยนะครับเพื่อเป็นการที่ป้องกันทุเรียนป้องกันได้บางส่วนนั้นก็คงจะพยายามทำอย่างดีที่สุดละนะครับโดยเฉพาะขอให้ประชาชนที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับเกษตรกรเองอย่างที่บอกไปควรป้องกันความเสียหายของผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยพายุฤดูร้อนเข้ามาตามนัดจริงๆจำได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกรมอุตุเขาเตือนบอกว่าในส่วนของพื้นที่ภาคกลางอย่างกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยวันจันทร์เนี่ยจะมีฝนตกจากพายุฤดูร้อน
ครับ
แล้ววันนี้มาจริงๆนะช่วงสักประมาณ
ตรงแต่เมื่อคืนนะ
ใช่ค่ะดิฉันรู้สึกตัวได้ประมาณตีสี่อะค่ะ
อืม
โอ้โหลมค่อนข้างที่จะแรงมากทีเดียวเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ฝนตกมันมักจะมาในช่วงของระยะเวลาเร่งด่วน อาจจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของการเดินทางกลับบ้านในช่วงเย็นนี้ด้วยนะคะ